ยินดีด้วยนะคะ บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าทั่วประเทศค่ะ วงเงินเดือนสุดท้ายโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินกดเงินสดออกมาใช้ได้ในวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ ด้วยวงเงินสูงสุด 415 บาท มีใครได้รับสิทธิ์บ้างเดี๋ยวเราไปอัปเดตค่ะ และบัตรคนจนรอบใหม่ที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ใช้น้ำใช้ไฟฟรีแน่นอน แต่ขั้นตอนในการรับสิทธิ์ต้องทำอย่างไร วันนี้มีข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารในส่วนของตารางการจ่ายเงินผ่านบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ครึ่งหลังเดือนพฤษภาคม ก็คือวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ เริ่มกันที่คุณผู้ชมบัตรเก่าทั่วประเทศหรือว่ารายเก่าใบเดิม ยังคงได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลเดือนสุดท้าย เป็นรอบบิลของเดือนมีนาคมในส่วนของค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิมจะได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน แล้วก็ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิมจะได้รับสิทธิ์ค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน โดยทางกระทรวงการคลังจะเติมเงินตรงนี้ให้นะคะ วงเงินสูงสุดถึง 415 บาท โอนตรงเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกดได้ที่ตู้ ATM ของทางธนาคารกรุงไทย เดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ในการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับคุณผู้ชมบัตรเก่ารายเดิมทั่วประเทศในการกดเงินสดออกมาใช้ได้ หากใครกดไม่ทันก็สามารถใช้จ่ายจนถึงวันที่ 27 กันยายน 2566 แต่ถ้าหากเกินระยะเวลาจากนั้นเป็นต้นไปกระทรวงการคลังก็จะยึดเงินคืนนั่นเองค่ะ ยินดีด้วยบัตรเก่ารายเดิมยังคงได้รับสิทธิ์นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ได้รับบัตรใหม่ค่ะคุณผู้ชมหรือว่าบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ กลุ่มนี้จะไม่ได้รับสิทธิ์เป็นการจ่ายเงินคืนให้เป็นวงเงินสดนะคะ แต่ว่าเป็นการสำรองจ่ายให้จากทางรัฐบาล ผ่านไปที่ไฟฟ้าแล้วก็ประปาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ได้รับสิทธิ์จะต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐในครั้งนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ในการรับสิทธิ์ครั้งนี้นะคะ คุณผู้ชมจะต้อง ยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งสำหรับการลงทะเบียน แล้วก็หากได้รับสิทธิ์ก็จะได้รับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟฟรีแต่ถ้าใช้สิทธิ์น้ำไฟเกินที่กำหนดก็จะต้องจ่ายเองหรือว่าสำรองจ่ายเองนั่นเองค่ะ 18 พฤษภาคมนี้มาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำค่าไฟยังคงช่วยเหลือเหมือนเดิมตามปกตินะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ